ชักโครก หันออกหน้าบ้านไม่ดีจริงหรือเปล่าวันนี้อาจารย์จะมาคุยครับว่าชักโครกหันหน้าออกหน้าบ้านแบบไหนถึงไม่ดีมันไม่ได้เสีย ทุกแบบนะครับ ดูจากในรูปนะครับคือ ชักโครกที่อยู่ตรงกับประตูและประตูเนี่ยตรงกับหน้าบ้านต้องเป็นแบบในรูปเท่านั้นถึงจะเสียหายเสียหายยังไงเอาเราลองนึกว่าเรานั่งทำธุระเข้านั่งชักโครกอยู่ ปรากฏว่าเจ้ากรรมประตูเสีย หน้าบ้านก็เปิดประตูไว้เป็นไง ใครเดินออกจากใครเดินมองเข้ามาในบ้านก็เห็นคนส่งไปรษณีย์มาก็เห็นเห็นไหมอย่างนี้ถือว่าเสียหายแต่ถ้าเกิดว่าชักโครกเนี่ยเยื้องหลบประตูไป ก็เสียหายเหมือนกันแต่เสียหายน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดว่า ทางเข้าประตูเป็นทางอื่นเลยไม่ตรงกับหน้าบ้านแต่ตัวชักโครกหันออกหน้าบ้านแบบนี้ถือว่าไม่เสีย ถือว่าไม่เสียเพราะฉะนั้นเองเราต้องเข้าใจครับว่าฮวงจุ้ยก็คือหลักธรรมชาตินั่นเองนะครับ ที่มันเสียหายที่มันถูกนินทาก็เพราะว่าประตูมันไม่ปิด นะกลิ่นมันจะออกหรือมันจะโป๊มันจะอับอายเขาเขาจะเอาไปนินทานี่คือหลักและเหตุผล เอาล่ะถ้าเกิดว่าคุณมีข้อสงสัยส่งคำถามมาถามอาจารย์ได้ยินดีคำแนะนำครับ